เฮ้ย ulti มา ulti มาไม่ได้เปิด ulti นานมากแล้วคือตั้งแต่ผมเล่นมาเนี่ยผมไม่เคยเปิด ulti เมโลดัสมาก่อนนะนี่คือครั้งแรกมาแล้วก็ใช้คิงเนี่ยปาดแปดหนึ่งทีแล้วก็ตามด้วย ulti ของเมโลดุสเนี่ยไปปิดฉากเลยคิง แชสซิโฟขั้น2เพื่อเปิดโล่หน่อยไงแล้วก็ระเบิด ulti Obliteration โอ้ง670,000นะนี่คือตัวเดียวนะ Impulse ดูด้วยเมโลดัสที่เปิดระเบิดโลกาขึ้นมาเดียว2 ล้านกว่าที่2ตัวด้วยนะ The Hunt Shop บริการเติมเงินเกมมือถือมากมายไม่ว่าจะเป็นเกมอะไรก็แล้วแต่เนี่ยทางร้านรับเติมหมดเลยนะใครสนใจบริการเติมเงินถูกกว่าเติมเองเนี่ยหาร้านดีๆที่มีเครดิตมากมายก็ต้องนี่เลยนะครับ The Hunt Shop บอกเลยว่าของโคตรดี Level Up ใครที่กำลังมองหาการ์ดเกมแท้ถูกลิขสิทธิ์พร้อมสอนเล่นหลังการขายแล้วไม่รู้จะหาที่ไหนเนี่ยก็ที่นี่เลย Level Up โคราช เล่นเกมการ์ดให้สนุกแล้วมา Level Up ไปพร้อมกัน เอาละครับวันนี้เราก็อยู่กันใน9บาท10บาทกันอีกเช่นเคยนะครับอยู่กับไอเซน <laughs> ไอ้นี่มันเหมือนทุกตัวนะเมเรโอดัสล่างนี้ทำไมมัน collab หลายตัวจังวะ ก็วันนี้เนี่ยเราจะไปเล่นแบบชั้นสูงกันนะหลังจากที่ผมได้เล่นสามัญไปในคลิปที่แล้วที่มันเหมือนชั้นสูงมากๆก็คือ damage แบบเป็นการ speedrun OTK speedrun ยับยับแน่วันนี้เนี่ยเราจะไปเล่นโหมดชั้นสูงกันบ้างนะครับกับทีมใหม่เลยเพราะว่าหลายคนอาจจะไม่มีมอนสปีดในคลิปที่แล้วที่มันแรงเวอร์เหลือเกินเนี่ยวันนี้เราจะมาเล่นทีมของ7บาทกันบ้างนะครับก็เป็นทีมยอดฮิตเนี่ยใครก็ชอบ7บาททีมพระเอกเนี่ยใครเขาก็ชอบนะครับวันนี้เนี่ยเราจะเอาทีม7บาทเนี่ยไปเล่นกันดีกว่านะครับในชั้นสูงเดี๋ยวไปดูกันว่าเมลิโอดัสจะแรงเบิ้มขนาดไหนนะฮะขนาดสามัญยังแรงโกงแบบโกงเวอร์เกินอ่ะ damage แรงเกินอ่ะชั้นสูงเนี่ยมันจะแรงขนาดไหนก็ไปดูทีมกันครับทุกคนมันเหมือนไอเซนจริงนะทุกคน มัน <laughs> เหมือนไอเซนจริงนะ นี่นะทีมที่เราจะไปเล่นเนี่ยเป็นทีมของ7บาท full team ก็คือรวมช่อง4ด้วยนะพลังต่อสู้ก็ 390,000นะถือว่า ถ้า400,000มันจะแหลมมากนะครับแต่ติดที่ว่าเรามีโกเขียวไงไอโกเขียวตัวเก่าเนี่ยซึ่งโกเขียวตัวเนี่ยมันเป็นตัวเอา passive นะลดความสามารถด้านป้องกันลงนะก็คือใช้ในช่อง sup ได้ด้วยของอีกฝ่าย 15% ใน PP อะนะก็คือในกรณีที่เราได้เปิดก่อนเนี่ยโอกาสชนะเรามีสูงแบบคืออีกฝ่ายโดนอ่ะคือโดนเจ็บๆเลยอ่ะนะฮะรวมถึงคิงตัวนี้ด้วยคิงตัวเนี้ยต้องโชว์ของเทพด้วยนะครับ เพราะว่าของเทพเราเนี่ยอย่างหอกเกียวพึงเนี่ยจะเพิ่มความสามารถตัวเอง 15% แล้วก็จะเพิ่ม stack ให้กับทั้งทีมอีก 15% เมื่ออยู่ในเปิดโล่ของตัวมันนั่นแหละไอเปิดโล่จาก passive อะพอตีแล้วมันจะเปิดโล่ให้ทั้งทีมไงนี่แหละก็จะเพิ่ม status 15% นะมันทำให้ดัตเนี่ยแรงมากเลยลดป้องกัน 15% อีกฝ่ายใช่ไหมแล้วก็ stat ของดัตเนี่ยเพิ่ม 15% ด้วยไม่รวม passive ตัวเองนะเมอร์ลินเขียวก็เป็นตัว passive เหมือนกันนี่เลยลด damage ที่ผู้พ้องรับ 3% เนี่ยอันนี้ก็เฉยๆใช้ได้แต่ว่าเทคที่ 2 เมื่อเราเป็น full team 7บาป จะเพิ่ม stack 15% อีกจากคิง 15% แล้วเมอร์ลินก็ 15% เพิ่มเข้าไปอีกนะมันก็เลยทำให้เมลิโอดัสของเราเนี่ย แรงโคตรเลยละอีกอย่างเป็นตีหมู่ด้วยถ้าเราฝัดตีหมู่ไปเยอะๆแล้วก็ดัดปิดเนี่ย จาก passive ของเมลิโอดัสนะพลังแห่งความมืดมาเต็มหัวแน่นอนนะครับแป๊บเดียว4 stack เปิดกำหนดเปิดทุยกำหนด เปิดกำเนิดโลกาแป๊บเดียวเลยเนี่ยป่ะเราก็เอาทีม7บาททีมนี้ไปเล่นใน PVP ชั้นสูงกันดีกว่านะครับลุยดินะแรงขนาดนี้มา speedrun กันฮะผมไม่แน่ใจว่าสามัญกับชั้นสูงจะต่างกันขนาดไหนนะเพราะลงสามัญไงผมอะส่วนชั้นสูงเรายังไม่ได้ลงนะครับไปเลยไงก็เจอกับทีมนางฟ้านะก็แน่นอนแหละเพราะนางฟ้าเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นทีมยอดฮิตในตอนนี้เลยนะแล้วก็ใช้คิงเนี่ยเปิดขำๆไปก่อนละกันหนึ่งทีแล้วก็ตามด้วยเมอร์ลินนะครับลดเกรดไม้ตายไปเราก็ใช้เมอร์ลินเนี่ยแต่จริงดัตตัวนี้ก็ได้แล้วนะดัตตีไปแล้วกัน คิง พี่คิงปาดไปก่อนนี่ล่ะได้ข่าวว่านางฟ้ามาถึกเปียถึกเปียเลยเหรอ double impact ไงบั่นทอนจิตใจแล้วก็อวสาน impulse ไป ก็ได้อยู่แหละอีกฝ่ายอ่ะก็ถือว่าลดเยอะอยู่นะเลือดอ่ะเดี๋ยวเราเล็งไปที่มาร์กาเร็ตเลยนะครับอีกฝ่ายก็มีการลบ debuff ด้วยนะจากมาร์กาเร็ตนะไม่เป็นไรก็ลบไปเลยอ่ะเราตอนนี้เราสะสม stack แห่งความมืดก่อน ความมืดตึบไง นางฟ้าก็ตีมานะครับเฮ้ยแต่ว่านางฟ้าเจอนางฟ้าก็ถึกใช้ได้อยู่เหมือนกันนะนางฟ้าเป็นไงทีมลูกรักผมนี่มันระดับพระกาฬจริงๆว่ะ ไปเราก็จะตีไปที่มาการเลโตะเลยนะใช้คิงปาดไปก่อน แล้วก็ตามด้วยเมลิโอดุสต่อยหน้าไป นี่เลยจากกำเนิดโลกานะต่อยหน้าแล้วก็ยิงปิ้วด้วย impulse นะแบบเบิ่มเบิ่มคือลือจัสตี้โฟหอกศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็เลจิงเฟส โอ้โหตุยเกิดใหม่ไปเลยแล้วก็ impulse ไปครับแรงๆดูความแรงพี่ด้วย530,000มันไม่ต่างอะไรกับสามัญนี่หว่า มันก็ไม่ต่างเลยกับสามัญเท่าไหร่อะนะ <laughs> แสดงว่าสามัญมันเวอร์เกินอะ damage อะรู้สึกไอเมโลดัสนี่ใส่เป็นเลือดดีกว่าใครที่ถามว่าเมโลดัสใส่เซตอะไรแต่ผมใส่เป็นโจมตีไงตอนนี้ <laughs> แต่ถ้าทำใหม่ได้อะใส่เซตเลือดดีกว่านะแต่ถ้าใครใส่
Okay.
damage ก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะเพราะว่า damage ก็ตามสไตล์เมโลดุสแรงเบิ่มแบบเบิ่มเบิ่มคือลือเดี๋ยวเราเนี่ยก็จะใช้เมอร์ลินเนี่ยครับตีไป แล้วก็เมโลดุสเนี่ยตีไปที่ไอทิสตันแล้วกันอ่ะอยากรู้หน่อยดิความแรงจะเป็นยังไงต่อยที่ทิสตันนะครับ damage เดี่ยวนะ เมอร์ลินโต double impact ลดเกรดไม้ตายไปก่อนทิสตันจะตายแล้ว <laughs> ทีมแรงเกิน <laughs> ทิสตันจะวูบไปแล้ว <laughs> เรียบร้อย โอ้โหนึกว่าแบบจะไม่ตุยนึกว่าจะถึกขนาดนึกว่าจะถึกกว่านี้ไงไม่รอดไงผมมันเก่งเกินอ่ะแบบทีมผมมันตึงเกินอ่ะ แล้วก็มีน้องนะครับถามว่าเฮ้ยจานี่ไม่มีเพื่อนที่แบบ ความสามารถแบบความเก่งเท่ากันเลยหรอ ไม่มีนะครับผมเก่งสุดในทีมละ
ก็พูดกันไปเรื่อย
ไม่มีใครตามผมทันแน่นอนมาเด้ Fusion Reactor ไง ไปเรียบร้อยไป ปาดแป๊ดตายเลยไหมเนี่ย ไม่ตายแล้วก็ปิดฉากด้วยไอเซนเลจิงเฟส เปลือดเอ้ย ขวย จะขวยแม่ละส่งแสนสามอะเรียบร้อยนะครับเป็นไงล่ะความเท่ของเมโลดัสน่ะ จี มา เลยอีกฝ่าย ขอแบบตึงๆอ่ะ ตึงๆก็เจอกับทีมราชาเทพอสูรไปเลยไง ปีศาจไง มาคุณพ่อเดี๋ยวมาดูกันว่าคุณพ่อเนี่ยจะต้านทานเราได้ขนาดไหนอ่ะไปครับเราใช้คิงนะครับตีไปก่อนนะครับแล้วก็เมอร์ลินเนี่ยตีหมู่ลดเกรดไม่ตายไปแล้วก็ตามด้วยเมลิโอดุสนะครับ Impulse ไปเลย แจสที่โฟหลบหลีกปะไม่หลบหลีกก็หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบเลยดิอย่างเงี้ยนี่ไงล่ะ double impact แบบไม่ค่อยแรงแต่ก็ได้อยู่ปะโอ้แรงอยู่นะ <laughs> Impulse ดู ด้วยคุณพ่อเป็นไงล่ะ เรียบร้อย พลังไอเซน มาในตาที่3เนี่ย มาเลย เจอกับทีม7บาท7บาท8บาท9บาท เราก็ใช้คิงเนี่ยในการเปิดอีกฝ่ายเหมือนเดิมนะแล้วก็ตามด้วยเมอร์ลินตีไปเฮ้ยแต่ผมไม่แน่ใจว่าอีกฝ่ายจะตายหรือเปล่านะเพราะว่าเดียเน่ก็เป็นธาตุไฟไงแต่ก็ได้อะก็ลองได้อยู่อะมาเด แชสซี่โฟไปหนึ่งทีนะครับนี่แล้วก็เมอร์ลินตามสูตรนะครับเพื่อลดเกณฑ์ตีอีกฝ่ายไปเลย double impact ไม่ตุยนะอีกฝ่ายก็ถึกใช้ได้ถึกใช้ได้อยู่ <laughs> วูบเลย จีใครเขาแบบเอาราชาเทพปีศาจมาเก่งเจอกับทีมป่า ผมจำได้ว่าตอนนี้ผมลองทีมทุกแตกด้วยนะ <laughs> เจอทีมป่านี่แหละ โคตรหยาบเดี๋ยวเราก็ใช้คิงเนี่ยปาดแปดเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ Double Impact นะแต่ป่ามัน <laughs> ดูจะแตกวะเนี่ยผมว่าเจอป่ามันแรงมากนะทุกคนเป็นเล่นไปนะแล้วก็ต่อยไปที่ล็อกซี่แล้วกันไปมาครับ นี่ไงแจสซี่โฟหอกวิญญาณเนี่ยวิญญาณไปก่อนเลยแล้วก็เมอร์ลินน่ะ Double Impact ไปเลย Double Impact สึ นี่ไงเราก็ต่อยดิต่อยดิ <laughs> ล็อกซี่ ล็อกซี่วูบหมดอะ มา เฮ้ยเมลิโอดัสผมไม่ตายง่ายๆหรอกนะ ตอนนี้คือแบบเราก็เสี่ยงเหมือนกันนะที่จะโดนป่าแบบทุบเนี่ยแต่ว่าเขาตีมาที่ตัวของคิงเลยนะครับเอาโล่หายไปก่อนแน่แล้วก็ป่าว่ะอีคิมาซึไปที่ตัวของคิงนะเอ้ยเกือบ ยังป่ายังโอ้โห <laughs> อะไรจะขนาดนั้น โอ้โหแตก คิงแตกไปเลยเนี่ยแต่ว่า เดี๋ยวดูพลังของข้าเนี่ยแหละ <laughs> มาเราก็ต่อยไปเลยนะครับแล้วก็ใช้เมลิโอดุสเนี่ย อวสานระเบิดภูเขาเผากระท่อมเนี่ยมาเนี่ยจังหวะนี้อะ Raging Fist หนีล่ะแล้วก็ระเบิด Impulse ดูพลังของข้อไส้ดี โอ้ง2 ล้านกว่าเนี่ยโอ้โห มันตี2 ล้านเลยนะเมื่อกี้ขั้น3อ่ะ โคตรแรง แรงเวอร์เกิน มาเจอกับทีม7บาทอีกแล้วนะครับแล้วเราเริ่มก่อนเหมือนเดิมนะ ยากจะมาเปิดก่อนผมแต่มันยากหน่อย อ่ะรอบนี้เราใช้คิงไปได้เราใช้คิงไปด้วยเพราะไหนๆเดี๋ยวมันก็จะรวมการ์ดแล้วใช่ไหมล่ะอันเนี้ยแล้วก็ตามด้วย Impulse ผมรู้จัก Impulse เดียวก็คือ Impulse กันดั้ม <laughs> มาตีไปเลย Double Impact นะ Double Impact โตนี่แหละแล้วก็ Impulse ปึ้งปั๊บป้อง <laughs> บันหายไปเลย บันหายไปเลยโอ้โหอีกฝ่ายเลือดดำด้วยเนี่ยไม่ตายนะเสียดายคือถ้าตายเนี่ยจบแน่นอนอีกฝ่ายแต่เขาไม่ตายไงเขาเลือดดำโชว์ไงไป แล้วก็ใช้เมอร์ลินนะ Double Impact ซื้อมาหนึ่งทีบันทอนมัน Crazy Lock คือ จะสะสม stack ความมืดเหรอไม่รอดหรอกนะ <laughs> ไม่ใช่การ์ดเดียวกันนะ อันนี้นี่การ์ดเดียวกันนี่ต่อย skill เดี่ยว Raging Fist ไปที่เดียนเน่ก่อนเลยดีกว่าตอนนี้คือเรามีระเบิดโลกาแบบวิลเลอร์สันตโลแล้วไปครับผมรวมการ์ดนะแล้วก็ต่อยไปที่เดียนเน่แล้วก็ระเบิดปิ้วไปจบแล้วเปล่า Raging Fist ขั้น3ไงล่ะ ต่อยเป็นล้านเลยเหรอพี่ ละเลยเหรอพี่อิมเพาแน่เรียบร้อย ป้อง เหลือเบอร์ลิงเขียวตัวเดียวก็ GG ดิเฮ้ย ulti มา ulti มาไม่ได้เปิด ulti นานมากแล้วคือตั้งแต่ผมเล่นมาเนี่ยผมไม่เคยเปิด ulti เมโลดัสมาก่อนนะนี่คือครั้งแรก อีกฝ่ายนี่คือทีมก็ถึกใช้ได้อยู่ มันทำให้ผมเปิด ulti ครั้งแรก มาแล้วก็ใช้คิงเนี่ยปาดแปดหนึ่งทีแล้วก็ตามด้วย ulti ของเมโลดุสเนี่ยไปปิดฉากเลยคิง แชสซิโฟขั้น2เพื่อเปิดโล่หน่อยไงแล้วก็ระเบิด ulti Obliteration โอ้ง670,000นะนี่คือตัวเดียวนะถ้า3ตัวก็น่าจะประมาณ2ล้านนะครับจีจี้ ตาที่เท่าไหร่แล้วก็เป็นตาสุดท้ายในวันนี้ละกันนะครับโคตรจะเบิ่มมะทีมโคตรจะเบิ่มอยู่นะก็ใช้ได้อยู่นะแต่เสียดายว่าถ้าเราเปิดทีหลังเนี่ยก็คือโดนป่าตบแน่นอนเนี่ยแต่ถ้าเราเริ่มก่อนเนี่ยจะมีชัยไปกว่าครึ่งเจอกับทีมไม่ระบุด้วยนะอีกฝ่ายเราใช้นี่ไปเลยละกัน Justice 4แล้วก็ตามด้วย Double Impact นะแล้วก็ระเบิด Impulse วิญญาณหอก ไปครับนั่นแหละแบบไม่แรงเพื่อเราจะเปิดโล่ไงแล้วก็ Double Impact นี่ไง Impulse ดู ความแรง ไอเทียตุยไปเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ฝ่ายก็จะเหลือแค่อันเบโดนะน้องอันนะก็บอกว่าน้องอันเนี่ยตบเกียนเมเลียดัสได้ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าตบเกียนได้จริงหรือเปล่าแต่ว่าโดนถอดตั้งท่าแน่นอนอ่ะ มาเดอีกฝ่ายเขาตีที่คิงก่อนเลยนะเพราะว่าคิงเนี่ยมีเปิดโล่นะเรียบร้อยคิงตูแตกเลย ไอ้คิงก็ไม่ค่อยถึกเหมือนกันนะเนี่ยถ้าไม่มีโล่เนี่ยแล้วก็ตีมาที่เมเลียดุสเนี่ยแต่ว่าเมเลียดุสผมเนี่ยถือว่าค่อนข้างถึกคือถึกใช้ได้เลยแหละมาเร็ว <laughs> ขั้น3พี่มาเร็ว เราก็จะใช้ขั้นเอาขั้นหนึ่งต่อยไปดีกว่าไหมตุยป่าวะ อย่าประมาทดิจานเฮ้ยแต่ผมว่าใช้ได้อยู่นะไปครับแล้วก็ ไม่เอาขั้น3 แล้วก็ตามด้วยเมอร์ลินเนี่ยไปแล้วก็เมโลดุสเนี่ยต่อยไปที่นี่แล้วกัน นะ Raging Fist ขั้น3ปรืด1 ล้านกว่า Double Impact ตีไปลดเกรด ulti ไปด้วยนะครับ1 turn นะแล้วก็ต่อยเลยขวย1ที200,000กว่า ก็ถือว่าไม่ค่อยแรงขนาดนั้นนะขั้นแรกอีกฝ่ายก็ยังไงอะนานาชิอะนานาชิก็ปาดมาที่เมโลดุสเลยเซนติไมมา1ที แล้วก็ตีหมูแบบเฉือนป้าบมาครับผมสำหรับตัวของน้องเฮลนะ ซึ่งมันถึงเวลาแล้วแหละเพื่อนมันถึงเวลาแล้วล่ะไป เมอร์ลินต่อเลยแล้วการหมุนติ้วติ้วนะครับแล้วก็ตามด้วยเมเลโอดัสนะครับ Impulse ไปเลยแน่ อูดาดา มูดดะแปลว่าป่าประโยชน์ นี่นะใช่ไหม <laughs> มั่วแล้วมั่วป่าวะ ผมก็คุ้นๆคำนี้อยู่นะมา Fusion Reactor นะครับแล้วก็ Impulse ดูแต่ว่าน้องเฮลเขามีคืนชีพแน่แต่ไม่เป็นไรน่าจะตุยแล้วรอบนี้ไม่น่ารอด ulti มาแล้วด้วย ก็ค่อยๆตอดค่อยๆตอดมาเมอร์ลินก็เรียบร้อยนะครับเอ้ยคนนี้ก็ใช้ได้อยู่ของเขาก็เอาเรื่องอยู่ นายไม่รอดละ <laughs> ทัสไทย เมโลดัสที่เปิดระเบิดโลกาขึ้นมา ulti เตียว2 ล้านกว่าที่2ตัวด้วยนะ ก็ฮิวเลือดเป็นล้านเลยป่ะเมื่อกี้
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน
โอเคครับผมนะครับวันนี้เป็นไงกับเมโลดุสตัวนี้นะครับต้องบอกเลยว่าความแรงเนี่ยไม่ต่างกันเท่าไหร่กับในสามัญผมว่าสามัญเนี่ยแรงมันคือจริงๆแล้วสามัญมันแรงเวอร์กว่าที่ควรจะเป็นนะแต่พอไปลงชั้นสูงเนี่ยมันก็แรงตามสไตล์ของเมโลดัสอยู่แล้วประมาณนี้เนาะเท่าไหร่เนี่ยกี่ตาเนี่ยลืมแล้วแล้วเล่นลงจำไม่ได้แล้วไม่ได้ดูด้วย นะครับก็ถือว่าไม่ค่อยเซอร์ไพรส์เท่าไหร่เพราะผมรู้อยู่แล้วแหละว่ามันจะแรงขนาดนี้แหละ นะครับแต่ประเด็นคือ ulti 2 ล้านเนี่ย2ตัวถ้า3ตัวผมว่าขึ้น3ล้านน่ะ น่าจะขึ้น3ล้านนะในตาเมื่อกี้ แต่ว่าทีมเขาก็ถึกอยู่อันเบโดเขาก็ใช้ได้อยู่แต่ถ้าเจอเมเลโอดัสเนี่ยผมว่ามันสู้ไม่ได้อยู่แล้วนะครับอันเบโดนะเผลอๆผมต่อยขั้นแรกไปเมื่อกี้อันเบโดก็คือไปหวันแน่นอนแล้วก็เอาขั้น3ต่อยน้องเฮลก็ได้นะครับแต่ผมอยาก play safe ไงเพราะตูเลือดดำมาบ่อยแล้วไงนี่คือไม่ประมาทแล้วนะเดี๋ยวน้องๆเซลบอกจานชอบประมาทนี่ไง ไม่ประมาทแล้วนะก็เอาชัวร์ไปเลยนะโอเคใครที่ชอบเมลิโอดัสตัวนี้เนี่ยก็ขอให้เปิดได้แล้วกันใครที่ยังไม่มีอยู่ตอนนี้นะของมันต้องมีทุกคนคือต้องเปิดแล้วหรือเปล่า ไว้เจอกันนะในคลิปหน้าใครที่ชอบก็ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะเพื่อไม่พลาดคลิปผมนะส่วนคลิปหน้าเป็นเกมไหนเป็นคลิปอะไรน่าจะเป็นยูกิแหละคิดว่านะคลิปหน้าหรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อนนะครับไว้เจอกัน นะสวัสดีผม